พาณิชยนาวี เส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจโลก การขับเคลื่อนสินค้าจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภค อาศัยกระบวนการโลจิสติกส์ และสินค้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขนส่งกันทั่วโลกเป็นการขนส่งทางทะเล ดังนั้นพาณิชยนาวี การเดินเรือ และโลจิสติกส์ จึงมีความจำเป็นอย่างขาดไม่ได้ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต วิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย จึงมุ่งมั่นผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการเดินเรือ พาณิชยนาวี และโลจิสติกส์ของไทย ให้มีความยั่งยืนแข่งขันได้ในระดับสากล โดยจัดการเรียนการสอนด้วยหลักสูตรดังต่อไปนี้ หนึ่ง พาณิชยนาวี อุตสาหกรรมด้านการเดินเรือ เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ และมีส่วนเชื่อมโยงกับธุรกิจการขนส่งทางน้ำ สอง โลจิสติกส์ กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจมาช้านาน เนื่องจากเป็นทั้งแหล่งสร้างรายได้ จ้างงาน และกระจายทรัพยากรไปยังทุกภาคส่วน สาม การโรงแรม และการบริการบนเรือสำราญ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญและมีบทบาทต่อเศรษฐกิจของประเทศ และโลกเป็นอันดับต้นๆ เราเป็นวิทยาลัยเอกชนที่มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ ตอบโจทย์สถานประกอบการ ทั้งในประเทศและระดับสากล หอพักนักเรียนพาณิชยนาวี เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ มีชีวิตที่ดี และส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ วิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหอพัก ให้เป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้รู้จักการใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลอื่นในสังคม ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติ ฝึกให้นักศึกษารู้จักดูแลตัวเอง ช่วยเหลือผู้อื่น และรู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสังคม รวมทั้งได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนด้านต่างๆ ทั้งในส่วนพัฒนาทักษะชีวิต บุคลิกภาพ บริหารเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม AMCOL สถานศึกษาแนวใหม่ ที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้เดินตามความฝันของตัวเอง รับน้องๆทุกสายการเรียน เพราะเราเชื่อว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพ และพัฒนาตนเองเพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก้าวเข้าสู่อาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน วิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย